ชั่วดินฟ้า รักเธอ เสมอใจ ที่ฉัน รำพัน ทุกวัน ฝันไปถึงเธอ อยากให้เธอ หวานใจ อยู่ใกล้ โปรดรัก ร้อยเรียงร่วมเคล้าเคียง ฉันและเธอ ก่อนเข้านอนฉันวอนฝันไป เพ้อครวญภาพรักล้นให้ชวน ละเมอ อยากให้เป็น ของเธอ ชั่วฟ้า ดินได้ อย่ามีอันใดพรากไป ไกล กัน เพลงนี้ก็ต้อง บิ้วอารมณ์ให้มันหวานจริงๆให้เป็นว่ารักชั่วฟ้าดินสลายเลยค่ะ เข้ากับชุดเลย ก่อนเข้านอนฉันวอนฝันไป เพ้อครวญภาพรักล้นให้ชวน ละเมอ อยากให้เป็น ของเธอ ชั่วฟ้า ดินได้ อย่ามีอันใดพรากไป ไกล กัน
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณจิตติมาเจือใจ
ค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณนักดนตรีนะคะแล้วก็ขอบพระคุณกรมประชาสัมพันธ์ขอบพระคุณ
สวัสดีพี่หน่อยครับ พี่หน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
พิธีกรที่สวย หล่อทั้งสองท่านนะคะ
พี่หน่อยยังดูแลสุขภาพได้สวยขนาดนี้เลย
ค่
คุณ
ครับพี่หน่อย
ะ
ค่ะ
โอ้
อืม
โหเสียงดีมาก สุดยอดอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ พี่หน่อยครับรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาร่วมดนตรีในสวนในครั้งนี้ครับ
รู้สึกดีใจเป็นเกียรติแล้วก็ภาคภูมิใจเพราะว่าข้อสำคัญจะได้เจอกับแฟนเพลงค่ะเพราะว่าเราก็ห่างหายจาก เวทีนี้ไปนานเหมือนกันมีการซ่อมแซมมีอะไรนะคะแต่ว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งมาของ ชมรมที่เกี่ยวกับการกุศลหาเงินให้คนพิการมีท่านชัดชัยค่ะที่เมื่อสักครู่ขึ้นมาบนเวทีเป็นประธานจัดงานก็
ค่ะ
ครับ
ดีใจค่ะ
ครับผม
ถือว่าได้ไปร่วมกันนะคะเดี๋ยวรอบหน้าครั้งต่อไปถ้าเกิดว่าพี่หน่อยไม่ได้มาร่วมร้องเพลงก็มาร่วมแจมกับพวกเราได้นะคะ
อ๋อได้ค่ะ
ครับผม
มาบ่อยๆค่ะที่กรมเนี่ยค่ะพอมาบ้านพี่เป้าไงคะหม่อมหลวงปลาลีประสมทรัพย์ไม่ทราบว่าท่านตอนนี้ฟังอยู่หรือเปล่านะคะบ้านท่านก็อยู่ตรงข้ามกรมจิติมามาบ่อยมากเลยค่ะ
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
แวะมาพบกันนะคะครั้งหน้าเราจัดกันที่
ได้ค่ะ
สวนรถไฟ
สวน
สวนรถไฟ
รถไฟ
ใช่ครับ
ค่ะ
นะคะ
มีโอกาสจะแวะไปนะคะ
ได้ค่
และนี่คือศิล
ค่ะ
ะ
ปินทั้งเสียงร้องและ เสียงเพลงที่เราคิดถึงจากคุณจิตติมาเจือใจขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณค่
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณอีกครั้งสำหรับ
ะ
แฟนเพลงค่ะทุกท่านเลยนะคะที่มาชมค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะที่ขาดไม่ได้เลยที่เราจะต้องนำมาทุกสัปดาห์ก็คือเพลงรีลาดเป็นเสน่ห์ของวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์มาตั้งแต่เนิ่นนานมาแล้วนะคะ
ครับผม ใช่ครับเราจะเริ่มกันที่จังหวะวอลซ์